รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ้าวพิธีกรของเราเนี่ยแอบมาส่องอะไรตรงนี้นะครับเนี่ยแต่ ดูแล้วเนี่ยหน้าคุ้นๆเหมือนกันนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ไหนแต่ว่าได้ฉันเห็นเชียร์ก่อนเขาเป็นแฟนกันเหรอ
ฮะ
ฉันเห็นเชียร์กับ
เธอเดี๋ยวก่อน
แล้วคืออะไร
เชียร์เป็นเชียร์ชอบผู้ชาย
แต่เขาอยู่ด้วยกันนะเธอเห็นปะ
นี่สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ
อ้าวเอาฉันลงด้วย
เอาอยู่บนนั้นนั่นแหละไม่ต้อง
สวัสดีข้างบนเลยสวัสดีข้างบน
ไม่เอาลง
เดี๋ยวหล่นนะล้มนะ
กระโดดมาสิกระโดดกระโดด
ล้มนะล้มนะโอ้ล้มจริง
ลองโดดดิ
โอ้ล้มโอ้ล้ม โอ้ล้มนะโอ้ล้มนะโอ้ยโอ้ล้มโอ้
เร็วเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
พวกเราชอบนะ
ทำไม อะไรเยโอ
เจ็บเลยอ่ะ
โดนอะไรเจ็บ
ลง
รองเท้าขาด
เลยอ่ะ
รองเท้าขาดอยู่แล้ว
รองเท้าอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะรองเท้าแพงไม่ทำทิ้ง
เธอมาบ้านใครเร็วๆสิเธอเปิดรายการ
เต้ยแต่ฉันเห็นเต้ยกับเชียร์เขาอยู่ด้วยกัน
จริงๆแล้วตอนนี้เขาเป็นคู่จิ้น
คิวปิดใช่ไหมเธอ
ซ่อนรักกามเทพ
ผมขอหอมแก้มคุณหน่อยได้ไหมครับแต่ถ้าคุณไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไรนะ
หลังจะทำก็ทำเลยสิ
พ่อฉันอายเข้าใจไหม
คุณเป็นแฟนคนแรกแล้วก็จะเป็นแฟนคนสุดท้ายของผม
เรียนรู้คำว่ารักยังสวยงาม
คือหลังจากที่คู่นี้เขาเล่นด้วยกันเนี่ยกลายเป็นว่าคนชอบจัดให้เขาเป็นคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่เต้ยกับ
ไม่เขาจิ้นกันหรือว่าเขามีอะไรกันหรือเปล่า
ตอนแรกอ่ะมันจิ้นในจอแต่ตอนนี้เหมือนจะจิ้นนอกจอด้วย
ไปดูได้มั้ยไปถามเขาเลย
นี่เขาแอบถ่ายอยู่
เราไปเผือก
แอบถ่ายหรือส่งไลน์คุยกับใครก็ไม่รู้ แล้วทำเป็นบอยแอบถ่าย
ไปเขาจะเข้ายังไงแล้วเนี่ย ยิงกล่องไหม
พิธีกรของเราเนี่ยแอบส่องจนเจอคุณเต้ยกับคุณเชียร์เหมือนกำลังทำภารกิจอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อยากรู้เนี่ยต้องตามไปดูครับ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
โอ้โห
อะไรพี่เชียร์
โอ้ย
อยากดูเลย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับทำอะไรเลยสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกัน
อะไร
อะไรกัน
เดี๋ยว
เชียร์ควรถามพี่ใช่ไหม
ใช่มาทำอะไรกัน
นี่บ้านเขาถอดเสื้อทำไม
สวัสดีครับผมก็มาออกกำลังกาย
อ้าวแล้วทำไมมาอยู่บ้านเดียวกัน
ก็บ้านอยู่ใกล้แค่นี้เองครับก็รู้ว่าตีท้ายครัวจะมาผมก็เลยมานี่
แล้วใครเนี่ยแล้วใครให้มาแล้วใครให้มา
อยากมาเอง
บ้าเป็นแฟนกันเหรอ
อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ครับ
บ้านต้องอยู่ใกล้เชียร์มาก
เดินปั่นจักรยานมายังได้เลยครับ
เข้ามา
อยู่ใกล้กันสิสองคนเนี่ย
สวัสดีอย่างเป็นทางการหน่อยคุณเต้ยสวัสดีครับแล้วคุณเชียร์ด้วยสรุปบ้านหลังนี้คือบ้านของคุณเชียร์
ครับ
บ้านของเชียร์
แต่เมื่อกี้พวกเราแอบดูอยู่ข้างนอกนะฮะเห็นคุณเต้ยถอดเสื้ออยู่กำลังซ้อมบทหรือกำลังอะไร
ไม่ใช่ครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่งวิ่งออกกำลังกายเสร็จ
แต่ตอนนี้เห็นบอกทั้งสองคนที่เป็นคู่จิ้นกันอยู่
ใช่
นะฮะจากละครเรื่อง
คิวปิด
คิวปิด
คิวปิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีตอน
ซ่อนรัก
กามเทพ
ค่ะ
ช่อง3กับเชียร์ก็เป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกค่ะ
เรื่องแรกมาเดิมช่อง3ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
บ้านก็อยู่ใกล้กันอีก
ใช่
บ้านอยู่ตรงไหนอยู่แถวนี้เหรอ
หน้าซอยนี้ก็ถึงแล้วครับบ้านกระต่าย
สะพานลอยหน้า
เหรอ
บ้านพี่เชียร์ละ
อะไร
เพิ่งร่วมงานกันดูเขาสนิทกันดี
เคมีเขาเข้ากันเนาะ
รักมากเลย
ครับเดี๋ยวโดนแน่ครับ
เห็นบอกคุณอยู่กองคุณชอบแกล้งเขาด้วยเหรอ
ใช่ครับแกล้ง
แกล้งอะไรเขา
เราต้องการ
อย่าเสียงสูงอย่าปฏิเสธ
เฮ้ยนี่พี่นี่พี่นี่พี่เราต้องการ
เราต้องบอกเราเป็นน้องไอ้พวกเขาเป็นพี่
ยังไงเขาแกล้งคุณแกล้งยังไง
โอ้ อะไรแกล้งไงอ่ะลองพูดมาเลย
อย่างเช่น
ไม่แกล้งเขาเรียกว่าเป็นการละลายพฤติกรรมทำงานด้วยกันเข้าคู่พระนางจะได้ไม่รู้สึกเคอะเขิน
ก็จริงนะ
จริงนี่คือเรื่องจริงมันคือการเวิร์กช็อปหน้ากอง
นี่คือการละลายพฤติกรรมเหรอ
ใช่ ice breaking ไง
ไส้กรอกอีสาน
แต่จริงๆเธอเป็นน้องใหม่นะ
ไส้กรอกอีสานทำไมไส้กรอกอีสานทำไม
เอาไส้กรอกอีสานมายัดใส่กระเป๋าผมแล้วคราวนี้น้ำไส้กรอกอีสานหกใส่กระเป๋าผมเลยอ่ะ
เป็นฉันฆ่าแกทิ้งอ่ะเชียร์
ไม่เราไปยัด
แล้วแบรนด์เนมป่ะแบรนด์เนมป่ะ
แบรนด์เนมด้วยครับ
ตายแล้ว
ที่หลังไปยัดใส่ของหนุ่มหน่อยสิ
ไม่ต้องกระเป๋าผมอยากรู้คุณเอาไส้กรอกอีสานไปยัดทำไม
แล้วพอเขาหิวเขาเป็นคนอีสาน
เต้ยเป็นคนจังหวัดอะไรเต้ยเป็นคนจังหวัดอะไรตัวเอง
อำนาจเจริญครับ
อ๋อเหรอ
เอาไส้อั่วไหมล่ะไส้อั่ว นอกเหนือจากไส้กรอกมีอะไรอีกที่เขาทำ
ก็มีโทรศัพท์มือถือครับ
ทำไมฮะ
โทรศัพท์มือถือเขาชอบมากดอะไร
แล้วยังไง
จะทำให้ดูไง
แล้วพอ password มันนานใช่ไหมพอหลายครั้งแล้วก็กลายเป็นว่าโทรไม่
ชอบแกล้งคุณเต้ยกันดีนะคราวนี้เนี่ยโดนคุณเต้ยเอาคืนบ้างถึงกับกระโดดหนีอย่างไวเลยแหละครับเห็นเป็นสาวห้าวๆลุยๆแบบนี้เนี่ยใครจะไปคิดล่ะครับว่ากลัวตะขาบขนาดนี้สะใจคุณเต้ยเขาล่ะที่ได้แกล้งคืนสำเร็จ
มันไม่น่ารักไม่น่ารัก เชียร์
เชียร์
ทำไมถึงเล่นกันอย่างนั้นน่ะ
เพื่อความสวยงามพี่ขอตั้งไว้ที่สวนของแม่
ไม่สวยไม่ต้องเอา
ไว้อย่างนี้
ต้อย
พี่มดดำครับพี่มดดำพี่มดดำ
ไอ้เชียร์พี่มดดำมันของปลอมแก
พี่มดดำอะไรเลยพี่มดดำไม่มีอะไร
ไอ้เชียร์ มันของปลอม
ไม่เอามันไม่แต่บางคนขยะแขยง
ไม่ฉันขอไว้ที่สวนสวย
ไม่สวยออกไป
เขาเห็นแล้วเขาจะขาอ่อนเลยครับ
เนี่ย
เรียวแรงเขาจะไม่มี
มันเป็นนางเอกที่แบบว่าไม่มีความเป็นนางเอกอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วแกไม่ต้องไปแล้วอยู่ตรงนู้น
อยู่ไหนไม่
ไป
ไม่เห็น
เลยไปละ
โอ้ย
เป็นคนไม่ชอบตะขาบ
ทำไม
มีใครชอบ
กลัวอะไรบ้างเตะกลัวอะไรบ้าง
เรียกเขาเรียกเขา
ทำไมต้องกลัวเขาขนาดนั้น
มัน
ขนาดของปลอมก็ยังขยะแขยงอะแสดงว่ากลัวเขามากเนาะ
แล้วยังไงแล้วยังไง
คือแบบ
เคยโดนกัดหรือโดนอะไร
ไม่โดนค่ะแต่มันชอบโผล่มาในระยะตกใจอะไรอย่างเงี้ยแบบนอนอยู่แล้วแบบเจอมันแบบ
รู้ว่าเขาว่ากลัว
เออใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าใกล้ชิดกันตลอดเวลาคุณอาร์ตเชิญ
คุณรู้ไหมว่าเขาดูแลกันจริงๆตอนเวลาเขาทำงานดูแลเรื่องกลิ่นปากเขาจะเช็คให้กันตลอด
จริงเหรอเช็คกันยังไงอ้าปากเป่าใส่กันเหรอ
คือทำไมขอร้องทำไมว่าไม่เอามาให้ก่อนหน้านี้คะมันมีฉากที่จะต้องใกล้กันมากๆ
แล้วปากเหม็นเหรอ
ต้องแบบ
ไม่ครับ
แล้วต้องจุ๊บเลย แล้ว
ต้องจุ๊บเหรอ
ต้องจุ๊บเลย
จุ๊บกันเนาะ
เราอ่ะอุตส่าห์แบบว่าอดทนไม่กินข้าวเพราะว่าข้าวมันเป็นน้ำพริกกะปิเพราะเราเกรงใจน้องแต่ปรากฏพอกำลังจะถ่ายซีนนี้ปุ๊บเดินไปกินข้าวน้ำพริกกะปิกินแบบไม่ยั้งเลยอ่ะ
แล้วแกต้องจูบกับมัน
ใช่ทำไมพี่ไม่เอามาให้ก่อนคะ
เดี๋ยวก่อนนะคือผมแปรงฟัน
จริงไหม
3 รอบ
จริงไหมก่อน
จริงจริงแต่คราวนี้ผมก็แปรงฟัน3 รอบ
มันเอาไม่อยู่หรอก
พ่นปากอีก
มันคิดว่ามันเอาอยู่ได้ยังไง
ต้องนี่เดนทิสเต้เท่านั้น
นี่มาให้
ถึงจะเอาอยู่
นี่แหละค่ะ
นี่
หลังจากนี้คุณไม่ต้องกังวลอีกแล้วเพราะว่าทางรายการเรามีนี่มามอบให้ครับ
นี่
พรีเมียมยาสีฟันเดนทิสเต้ครับ
เปิดด้วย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  เปิดหน่อย
เปิด
มีทุกอย่างที่อยากได้
มีอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ยาสีฟันนี่เลยนอกจากยาสีฟันนะเรายังมีแปรงสีฟันมีน้ำยาบ้วนปากด้วยมีมามอบให้นี่เลย
ผลิตภัณฑ์สุขภาพช่องปากระดับพรีเมียมที่คนข้างแนะนำให้ใช้ในกล่องอย่างที่คุณบอกครบเซ็ตเลย
จ้ะ
มอบให้
ข
อบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณเต้ยยังอยู่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราให้อยู่ก่อน
ยังไม่จบครับยังไม่จบง่ายๆ
กลับไปเถอะ
อะไร
กลับไปได้แล้ว
ยังต้องอยู่
เรื่องเขาเดือแบบ
มีพี่เชียร์ก็ต้องมีผมครับ
อย่างนั้นพัก
ใช่ไหมครับพี่
พักก่อนพักก่อนช่วง
ว่าแล้วว่าอะไรจริงๆไม่ก็เพลงมันมาแบบนี้
นางใส่ underwear วิ่งไล่จับพี่ชายน้องชายเลย
ฮะจนโตทุกวันเนี่ยเหรอทำไมคุณเชียร์คุณถึงคุณเป็นโรคจิตใช่ไหม
โรคจิตมากครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด